สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับอตอนนี้ก็เปิดบอ่อใหม่ครับพี่น้องทีมงานสองจงเจริญครับตอนนี้ก็ทําทางครับนี่มาดูเมก้าเสียครามครับโอ้ลั่นมากเลยพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นรถเจม,มุกครับหายไปไหนไม่รู้ไม่เห็นเลยนี่ไปตลาดวะเ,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 เนี่จะเป็นฝังนี้จะเป็นปา้ากอครับเนี่ย รันจิงเอาแล้วสายลันเอาแล้วลื่นครับ ทำทางครับเปิด,ดบอ่อใหม่โอ้ดินนุ่มมากพี่น้องโอ้ไม่ได้หรอกพ่อามาเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยพี่น้องกระดูกแล้วครับพี่น้องไม่หมูได้หนี่กระดูกได้หนี่ ทำงานหน้าฝนลำบากครับต้องลุ้นครับพี่น้อง นุ่มเหลือเกิน จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาชมครับกับข้าวกับข้าว,าว <c oughs> ไม่เรงจริงลั่นไม่ได้ครับหน้าฝน มาลำบากพี่น้องหน้าฝนเหลือไม่มากแต่ก็เหลือครัพอได้ทําสาวแพลอย่างไหนสาวเพลในหน้าสองคนครับพี่น้องงานนี้นะครับในหน้าคนหนึ่งขับรถไทครับคนหนึ่งเดินวน สอจงเจริญคิวนี่ครับจากฮิโนเมกาตูเจครับเดินคำเอวดูเลยเจนี่งามขนาดยี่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 เจ้าบอหลอดวันนี้จะจ่มในแท่บอหลอดดอกบอหลอดดอกจ่มในแท่เจ้าไม่ต้องรอดเจมุกครับ Finn Minute. ตอนนี้ต้องต้องฉีกดินอมน้ำออกครับเพราะว่าทางน่่มครับนี่ครับต้องอาศัยเจ้าโคมมสสซพีซีร้อยินะครับนี่ครับทีมงานสอจงเจริญครับพี่น้องเจมุกคิดหนักแล้วครับเจมุก ไม่วะไม่ด้วยใชมไหมนี่ไม่ไมวะเยอาข้างไหนก็ไมไหนหรไห้ก็อไปครับพน้องข้างบนหินหลับแต่ละขันขันเองก่อนมั้มุกแ่น่นี่เหนื่อยเลยพี่น้องแบบนี้ มาดูรถห้างนะยครับพี่น้องแรงนะคะนันี้โอ้โ,อโอ้ไม่อยู่เลยครับนี่ครับรุดจริงโอ้ตีลังกาเลยพี่น้องเปียกหมดเลยนี่นี่ดูอ่ะนั่น เดี๋ยวดูชมกันต่อครับต่อไปคิวเซียนุยครับนี่กันแรงโชคมีโชคดีที่มีรถไถครับทำทางโอ้ตีลังกาโอเคพี่น้องแทบสลบโอ้แรงจริงพี่น้องกันนี้ โอ้รถเสียหนุ่ยทำไมแรงแท้ทำทางครับเจ้านี้เจ้าฮิโนเมกาป้าหนุ่ยป้าหนุ่ยเยอะนี่คอันอน,นี้เสียครามจอดรถดำครับขับรถไถซะหน่อยปีมือนะเสียครามนีย MU5702 ครับคุบต้าดูกันยาวๆครับกับบอเนึ่นห มืดจริงบอ่อนี้พี่น้อง,ง <laughs> เสียครามบอกเหมือนน้ำทะเลเลยครับมาดูเมก้าเสียหนุ่ย

เป็นน้องแทค,ครับแรงนะพี่น้องตัวน้องแทยเขาไม่อยู่จริงครับ แรงจริงพี่น้รถทีมงานก็ประมาณ9คันครับสลับกันวิ่งพี่น้องคนละสิบเที่ยวครับรอบละ4คัน5คันครับแต่ตอนนี้มี8คันสลับกันวิ่งครับต่อไปก็จะเป็นสายลั่นครับคิวเจมุกต่อไปก็ถึงคิว ทีมไม่รุ่นแล้วครับนี่สายลัน่นเปิดแปรด,ปรดแต่ทางก็เริ่มแข็งแล้วะครับมาดูว่าจะลั่นไหมเสียปอนครับคันนี้รอมากพี่น้องโอ้ลั่นอยู่นี่โอ้ช่างโมดครับ บายมากคี่น้องต่อไปเสียครามครับเจ้ามกก้าสุดจัดเลยท่านผู้ชมทีมนี้จะคัน,นแรงๆเลยครับกับทีมงานสจงเจริญครับโอ้โหมุมทองดัมซิ่งครับเยอะลั่นมากคือน้อง ทีมวัยรุ่นนี่มาถึงกันลั่นใส่กันเลยครับฝั่งนู้นกันลั่นครับเมกกากันนู้นเดี๋ยวเขาจะทักทายกันเองพี่น้องทีมเดียวกันครับ <S <S ดาราคนดังมาแล้วพี่น้องรอคิวนานออกไปเลาะที่ไหนวะนี่เจมุกนี่ <S <S มาแล้วทำไมรถมันเอียงขวาพี่น้องดูดีๆครับเหมือนกับเอียงขวาน่นี่ ขอามาพร้อมกับฝุ่นมาเลยมาเลยแหน่จอดท่ายัางเจม,มุกครับ คลามนี่สวยมากพนะี่น้องเป็นลั่นหรือเปล่า มาจากไหนนี่รถลอยใส่ของฝากใส่ของฝากไม่ใส่ฮะซื้อนมให้ลูกเหรอเนะโยอ๋อซื้อเป็อนอย่งซื้อมาหล,างลังรถ ออสื่อคู่ว้ามาจะสื่อผู้กำลังเริ่มคนละเจ็ดคนละเจ็ดอย่ามันโดนแรงเนี่ยขี้เรงเนี่ยเยอะเจียมุด กันไองเดี๋ยวไปดูไปฟังเสียงท่อเสียบบอลก่อนเดี๋ยวฟังเสียงท่อเสียบบอลก่อนอ่ะเดี๋ยวดูสักบัอโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นไดพี่น้องเน่แน่นอนจริงเดี๋ยวไปดูรถเจมุกก่อนลั่นไหมบินเบิ้ง xe mũ Bục nói đám xinh thì cứ chuột theo à Sẽ khám còn Mới phăng Đăng lê. เแตวสุดๆเลยพี่น้องแอบมาดูโอ้ปลาคือสิ่งเนี่ยานี่ลั่นมากพี่น้องโอ้โ้โอ้แรงเลยปาโอ้โโอ้แ้น้องจริงๆน จัดเลยครับคนแก่นะนี่หกสิบแล้วเนี่ยเลันยิงพี่น้องสงครามอาพอมาถึงรอบวัยรุ่นนี่คึกคักเลยครับเอาแล้วพี่น้องงานเข้ารถแรงแล้วครับเฮ้ทำไมเป็นอย่างนั้น อาอยัางไงโอ้โหไม่ขึ้นครับเดีย๋ยวเรามาดู <c oughs> ามาดูรถขายกับข้าวครับมุมทองดำซิ่งมีประทูไหมเสียแรงครับกันนี้ ถึงทีมนี้คึกคักเลยครับามาดูรถเจนะครับว่าจะลั่นหรือเปล่ามาแปลกไนอะ้น้องมาเงียบมากอโอ้เก็บเสียงเก็บเสียงโอ้ใส่เยอะมาก Ya. Yeah. He. Hmm. เอาปลาให้แก <Cornell>. ้ต <mel od ic eland> ัวปลารถเสียคลามอีกรอบครับลั่นหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้มิดโอเลยน้องนี่สุดจัดเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปยันบายบายครับแรงแรงของซ้ำเจ้าหรอกสวัสดีครับบายบายครับ